เคยเจอไหมครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายๆ ตรงไปตรงมา แต่พอไปดูในรายละเอียดทางกฎหมายจริงๆกลับมีจุดพลิกผันที่คาดไม่ถึงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องที่ตั้งคำถามสำคัญเกี่ยวกับขอบเขตการใช้อำนาจของเจ้าพนักงาน ผมขอเปิดด้วยคำถามนี้เลยนะครับ การที่เราด่าเจ้าพนักงานตำรวจด้วยคำหยาบคายเนี่ย ถามว่ามันเป็นความผิดอาญาหรือเปล่า หลายคนได้ยินคำถามนี้ปุ๊บก็น่าจะตอบในใจทันทีเลยว่าผิดสิผิดเต็มๆเลย แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้อาจจะทำให้ต้องกลับมาคิดใหม่เลยก็ได้ และนี่แหละครับคือจุดพีคของเรื่องเลยคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับที่ 6629/2556 ตัดสินออกมาว่าการกระทำแบบนี้ไม่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานครับ ฟังไม่ผิดครับศาลบอกว่าไม่ผิด เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะรอยคดีนี้ไปพร้อม ๆ กัน โอเค ก่อนที่เราจะไปว่ากันเรื่องข้อกฎหมายที่มันซับซ้อน เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกันก่อนครับ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมด ว่าอะไรที่นำไปสู่คำตัดสินที่มันดูจะสวนทางกับความรู้สึกของเราขนาดนี้ เรื่องมันเริ่มต้นจากที่จำเลยเนี่ยไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นครับ อาการก็คือบาดเจ็บสาหัสเลย หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จจำเลยก็กลับไปที่บ้านของตัวเองตามปกติ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือช่วงเวลาหลังจากนั้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปที่บ้านเพื่อจะทำการจับกุมตัว พอตำรวจไปถึงบ้านแล้วพยายามจะเข้าจับกลุ่มตัวใช่ไหมครับ จำเลยก็เกิดความไม่พอใจแล้วก็ตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำที่โอ้โหหยาบคายรุนแรงตามที่เห็นเลย ซึ่งถ้าเรามองแค่ช็อตนี้เนี่ย มันก็ชัดเจนมากเลยนะว่านี่คือการดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งหน้าเลยถูกไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจุดเปลี่ยนของคดีนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คำด่าเลยครับ แต่ศาลกลับไปเพ่งเล็งที่การกระทำของเจ้าพนักงานตำรวจเองต่างหาก นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ศาลนำมาใช้ในการพิจารณาคดีนี้เลย คำถามก็คือ แล้วมันมีปัญหาอะไรกับการจับกุมครั้งนี้ล่ะ ในเมื่อจำเลยก็เพิ่งไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นมาอย่างร้ายแรงทำไมการที่ตำรวจจะเข้าไปจับกุมถึงกลายเป็นประเด็นขึ้นมาใช่อย่างนั้น ศาลได้ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของการจับกุมครั้งนี้แบบชัดๆเลยครับ 1 คือตำรวจไปจับโดยที่ไม่มีหมายจับ 2 คือเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ยมันจบไปแล้ว จำเลยกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ได้กำลังก่อเหตุอยู่ และประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือตำรวจไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตอนที่มันเกิดขึ้นกับตาตัวเอง ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับศาลเลยมองว่ามันไม่เข้าข่ายความผิดซึ่งหน้า เอาล่ะครับ เพื่อให้เราเข้าใจคำตัดสินนี้ได้แบบเคลียร์ๆเลยนะ เราต้องมาดูนิยามทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้กันหน่อย โดยเฉพาะคำที่เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมด นั่นก็คือคำว่าความผิดซึ่งหน้า ตามกฎหมายนะครับคำว่าความผิดซึ่งหน้าเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเห็นคนกำลังทำผิดอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย หรือไปเจอในสภาพที่มันชัดเจนมากจนแทบต้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพิ่งทำผิดมาสดๆร้อนๆ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยการที่จำเลยกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว และตำรวจตามไปทีหลัง มันเลยไม่เข้าเงื่อนไขนี้ครับ ดังนั้นการพยายามเข้าจับกุมโดยไม่มีหมายจับของตำรวจในสถานการณ์แบบนี้ จึงกลายเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไป พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันเลยมาถึงบทสรุปของคดีนี้ครับศาลได้เปรียบเทียบความผิดให้เราเห็นชัดๆเลยนะ คือความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตรา 136 เนี่ย มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่งคือ เจ้าพนักงานคนนั้นต้องกำลังปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น แต่ในเมื่อการจับกุมครั้งนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมายไปแล้ว จำเลยก็เลยไม่มีความผิดในข้อหานี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อน การด่ามันก็ยังผิดอยู่ดีนะครับ แต่ไปผิดอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 393 ซึ่งเป็นความผิดฐานดูหมิ่นคนอื่นทั่ว ๆ ไป ไม่ได้เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเราคำตัดสินนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไปยืนด่าตำรวจได้ตามใจชอบนะครับ ไม่ใช่เลย แต่สิ่งที่คำพิพากษานี้ได้วางหลักการที่สำคัญมากๆเอาไว้ ก็คือเรื่องของการใช้อำนาจรัฐนั่นเองครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คืออำนาจและการคุ้มครองพิเศษต่างๆ ที่กฎหมายมอบให้แก่เจ้าพนักงานเนี่ย มันมีเงื่อนไขสำคัญผูกติดมาด้วยเสมอครับ นั่นก็คือเจ้าพนักงานจะต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายอย่างเคร่งครัด ถ้าเมื่อไหร่ที่การกระทำนั้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย การคุ้มครองพิเศษนั้น ก็หายไปด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า หลักการที่ว่าอำนาจต้องมาพร้อมกับการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ย มันมีความสำคัญต่อการสร้างความเชื่อมั่น และความไว้วางใจระหว่างผู้บังคับใช้กฎหมาย กับประชาชนในสังคมของเรามากน้อยแค่ไหน